องค์นี้เป็นแม่ย่านางพี่ไปเห็นที่ร้านของเก่าวันนั้นได้มาวันที่15พอวันที่16พี่ถูก
ลอตเตอรี่อ๋อเหรอ
ลอตเตอรี่ 500,000 กว่าบาท
ว้าว
คนที่เขามี sixth sense นะเขาก็จะเห็นอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากเกี่ยวกับบ้านหลังเนี้ย
อือหือ
มีวิญญาณ
โอ้
วิญญาณอยู่ที่บ้านเยอะมาก
อ่ะพี่โจ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญมาตามมาวันนี้ขออนุญาตให้พี่โจ๊กพาดูบ้านวันนี้บรรยากาศสวยมาก
ได้เลยเชิญเลย
พี่โจ๊กอยู่อย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
จ้ะอยู่อย่างนี้ทุกวันเลยได้เลย
ครับในห้องนี้พี่ตกแต่งยังไงเอ่ย
ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยคือจริงๆห้องนี้เป็นห้องเก่าของแม่ที่เป็นบ้านโบราณเลยนะหลายสิบปีแล้วอายุพอแม่เสียไปพี่ก็เลยมาทำเป็นห้องกินข้าวคือไม่ได้ตกแต่งอะไรมากหรอกมาร์คพี่ก็มีอะไรก็มาแต่งของเราไปเรื่อยเปื่อยแหละ
อ่าฮะ
นี่เป็นสัตว์เล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆเงี้ยพี่ชอบ
พวกเครื่องอะไรอย่างงี้ก็แบบว่า
คืออย่างนี้อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนนท์ก็เลยพี่ก็เลยเอามาตั้งไว้ว่า
อือฮึ อ๋อเป็นเครื่องพวก
ให้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนจังหวัดนนท์นะมีอันนี้อะไร
อ๋อแล้วบ้านหลังนี้พื้นที่กี่
ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะประมาณสัก200
มีอายุมากี่ปีละ
อุ้ยหลังนี้จริงๆดั้งเดิมเป็นร้อยปีแล้วก็ซ่อม
หูจริงโห
Oh my god.
มาเรื่อยๆใช่
โหตั้งแต่รุ่นแบบว่ารุ่นปู่รุ่นย่าเลยแต่มันสวยมากมันสวยมาก
ใช่ใช่ใช่เป็น100 ปี 20 ใช่ อันนี้ก็อัน
ตรงนี้ว่า
นี้พี่สร้างใหม่ตอนนั้นเธอมาคือเรานั่งกันแบบ
ใช่ การตกแต่งเหมือนโบราณเพราะว่ารู้สึก feel อะเหมือนสมัยรห้ารหกอะไรเงี้ยพี่มี interior
ไม่พี่ไม่มี interior ตอนที่พี่สร้างศาลาเนี่ยนะพี่ก็มาเอาไม้ขีดที่เขาดู
จริงเหรอ
เนี่ย จริงเนี่ยเอาทำนี่นะเอานี่ยาวมาถึงนี่ยาวมาถึงนี่ยาวมาถึงนี่นะแล้วทำง่ายๆตอนแรกจะทำศาลาแบบว่าเป็นโล่งๆไม่มีอะไรกั้น
อือฮึ
แต่เราบอกโหเดี๋ยวนี้บ้านเรามันร้อนนะก็เลยกั้นแล้วก็ไว้ติดแอร์
อ่าฮะ งั้นเราไปต่อไปเนาะ
ไปห้องหนึ่ง
นี่มาดูบ้านอบอุ่นมากดูสิเข้ามาเลย ตายพี่โจ๊กสมัยก่อนเคยผอมนะ
ใช่พี่เพิ่งมาอ้วนตอนทำร้านอาหารเองใช่
จริงเหรอ อ๋อพี่ทำอาหารร้านอาหารด้วย
ร้านอาหารก็ที่เธอเคยไปกินไงอินสยามใช่
ใช่ ใช่อันนี้ลูกวาด
เพื่อนวาดมาให้เป็นของขวัญ
โอ้สุดยอดเลย บรรยากาศในนี้นะครับเป็นบ้านเหมือนวังเก่าอะมักว่าพี่เขาต้องเป็นคนที่กลับชาติมาเกิดเป็นคนแบบว่าเนาะเป็นคนเก่าอะเนาะมักไม่เคยเห็นอารมณ์นี้ตั้งนานแล้วอะอารมณ์แบบพระแก้วมรกตพระอะไรเงี้ยจัง
ใช่ อันนี้เป็นพระแก้วที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9กับสมเด็จย่าสร้างที่เชียงรายเป็นหยกแท้เลยนะหยกทั้งองค์เลยนะฮะ
อันนี้เป็นหยกแท้ อันนี้เป็นหยกแท้ทั้งองค์เลยนะใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นของโรงเรียนราชินีสร้างนี่ก็เป็นพระพันปีหลวง
อ๋อ อ๋อพระพันปีหลวง
ใช่เพราะถ้ามีเครื่องเพชรเยอะเป็นพระบรมราชินีที่มีเครื่องเพชรเยอะที่สุดในเอเชีย
จริงเหรอองค์พระองค์
และเวลาเราอธิษฐานอะไรเราก็ขอกับท่านนี่คือเรื่องจริงนะพี่ขอท่านทุกครั้ง
อ๋อ อ๋อถึงว่าพี่ก็เลยแบบ
อย่างฟาเบเช่รูปท่านเนี้ยบอกโหใครจะมีไม่กี่อัน
ใช่ไหมฮะ
หายากมากราคาอันหนึ่งเป็นล้าน
แล้วต้องมาดูตรงนี้เลยเป็นพระเก่านะครับด้านนี้เป็นพระของอาจารย์จักรพันธ์โปสยกิจนะครับเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ
อาจารย์จักรพันธ์ ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่คืออะไรของเขาเหรอฮะ
ใช่อะไรที่ร้านเขาก็มีอยู่แค่หนึ่งอันเท่านั้นพอดีเลยใช่
อ๋อเหรอ คือตัวนี้ที่แตก
ใช่ตอนแรกพานเนี่ยหล่นลงมาแตกก่อน
Oh.
เราก็ไม่ได้เราคิดว่า
พานอยู่ตรงนู้นใช่ไหมฮะ
ใช่อยู่ตรงนู้น
เออ
เราคิดว่าแม่บ้านอ่ะทำแตกแม่บ้านก็บอกไม่ได้ทำหนูไม่ได้ทำนะคะอะไรเงี้ยเราก็ไม่เป็นไรวันที่สอง ไอเนี่ย
อือฮึ
หล่นลงมาแตกคืออยู่ๆเนี่ยมันก็แบบปุ๊บหล่นลงมาอย่างนี้เลย
อ๋อมันจะหล่นได้ไงก็
ก็ใช่น่ะสิ
มันมีตัวเกี่ยวอย่างเงี้ยเนาะมันจะคือแบบ
ก็ใช่น่ะสิแต่ฉันดูวงจรปิดเนี่ยคือมันภาพมันไวมากอ่ะคืออย่างเงี้ยมันเป็นแบบวู
อ๋อเหรอ
บแล้วมันก็หล่นลงมาแตกเลย
ตายละแต่อันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม
นี่คือเรื่องจริง ยังอยู่ที่เดิมใช่หล่นลงมาแตกเลย
Oh, Jesus.
โลดอ่ะ อยู่กันกี่คนอ่ะพี่
อยู่คนเดียว
อ๋อพี่อยู่คนเดียวอะตอนนี้เป็นคนนับถือพวก
ใช่
นางกวักหรืออะไรไหมหรือ
ถ้าเธอถามนี้พี่ก็จะเล่าให้ฟังองค์นี้เนี่ยนะ
<laughs>
เขาเรียกแม่ย่านางเธอจะไม่ค่อยเห็นที่ไหน
ใช่ใช่
ส่วนมากที่เธอเห็นเนี่ยจะเป็นนางกวักเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
องค์นี้เป็นแม่ย่านางพี่ไปเห็นที่ร้านของเก่าพี่บอกอุ้ย องค์นี้ไม่เคยเห็นอยากได้จังเลยอ่ะเขาบอกเขาไม่ได้ขายองค์นี้เขาบูชาไว้เองร้านของเก่าเนี่ยเขาบอกเขาไปซื้อมาจากบ้านทรงไทยโบราณเลย
อือหือ อือหืออือหือ
แต่ว่าพี่บอกหูทำไงดีอยากได้แล้วเราก็ซื้อของเขาเยอะแล้วบอกว่าถ้าเกิดไม่ขายฉันจะไม่ซื้อของพวกนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจะคืนหมดเลยแกล้งขู่เขาเงี้ยปรากฏเขาก็ให้ปรากฏว่าพอพี่ยกมาเนี่ยนะมาถึงบ้านเนี่ยเธอเชื่อไหมฝนระหว่างทางมาเนี่ยนะฝนตกกระหน่ำเลยพอมาถึงหน้าบ้านเนี่ยกำลังจะยกเข้าอุ้มเข้าบ้านเนี่ยนะฝนหยุดแบบเหมือนปิดสวิตช์
อือหือ
หยุดกึกเลย
Oh my god.
วันนั้นได้มาวันที่15จำเดือนไม่ได้พอวันที่16พี่ถูก
ลอตเตอรี่อ๋อเหรอ
ลอตเตอรี่ 500,000 กว่าบาท
ว้าวอุ้ยตายสาธุ
จริงคือมันแปลกอ่ะไม่ได้เลขไม่ได้ไปได้จากที่ไหนมาด้วยนะคือ
พี่เป็นคนมีดวงเฮงด้วยอ่ะ
อยู่ๆก็แบบมันมีเลขรู้สึกขึ้นมาว่าอยากจะซื้อเลขเนี้ย
อือหือ
ก็ซื้อปรากฏว่าถูก500,000 กว่าก็เลยโอ้โหองค์นี้นี่แน่นอนเลยอะไรเงี้ย้คนแบบว่าพอเวลาใครมาบ้านใครก็จะบอกว่าชอบเห็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ จริงเหรอฮะ
บ้านหลังเนี้ยคนเห็นอะไรบ่อยมากพี่ไม่เคยเห็นคนที่เขามี
แล้วพี่เห็นไหม
sixth sense นะเขาก็จะเห็นอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากเกี่ยวกับบ้านหลังเนี้ยคือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือตอนที่พี่ยังเสิร์ฟไปช่วยเสิร์ฟอาหารที่ร้านนะ
อือหือ ครับ
พี่ก็ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดธรรมดาหัวฟูเลยก็เสิร์ฟอาหารอยู่ พี่ก็เอ๊ะทำไมคนนี้เขากินข้าวไปแล้วเขาก็แบบว่าเหลือบเดี๋ยวเหลือบมองเราเดี๋ยวเหลือบมองเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่รู้ด้วยว่าเราเป็นเจ้าของร้าน
ไม่รู้ เพราะว่าไม่รู้จักกันเลยแล้วเขาพักหนึ่งเขาคงทนไม่ไหวเขาก็กวักมือเรียกพี่ไปใช่ไหม เขาถามว่า
อืม
ทำไมผมเห็นว่ามีแบบว่าเหมือนพลังงานอะอยู่รอบตัวเราเยอะมากเขาบอกเขาใช้คำว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็หัวเราะแห่แห่แห่แล้วเขาบอกว่าผมเห็นไปถึงบ้านคุณเลยนะ
อืม
ว่า มีพลังงานอะเป็นพลังงานซึ่งมีพลังงานสูงด้วยนะแต่แรกเราก็ไม่เข้าใจว่าพลังงานนี่คืออะไรเขาก็บอกว่ามีวิญญาณ
โห
วิญญาณอยู่ที่บ้านเยอะมากขอโทษนะครับคุณทำอะไรคุณถึงได้มีวิญญาณอยู่ที่บ้านคุณเยอะมาก
อืม
อ๋อผมสะสมของเก่าเขาบอกนั่นไงผมว่าแล้ว
อ๋อ
เราชอบคำหนึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่วิญญาณสัมภเวสีนะ เป็นวิญญาณที่มีแบบเหมือนมีอำนาจมากอ่ะอยู่
อ๋อ
เยอะแล้วก็เยอะมากแล้วบ้านหลังเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่า แคล้วคลาดตลอดเธอเชื่อไหมมันเคยมีเรือพ่วงลำหนึ่งนะ เรือพ่วงที่ขนข้าวขนทรายอ่ะปรากฏว่าขา
อ่าฮะ
ดจากเรือที่ลาก อะไรก็ไม่สามารถจะไปดึงมันได้เลยในกลางแม่น้ำอ่ะโอ้โหมันก็ลอยริ้ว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 มานะ
อ่าฮะ
แล้วคนก็วิ่งเรียกเราใช่ไหมเราก็วิ่งลงมาดูเงี้ยแล้วโอ้โหตายหาทั้งชนเนี่ยนะบ้านแม่บ้านไม้เนี่ยพังพินาศแน่นอนโอ้โห
อืม
ภาวนาเลยเชื่อแบบกระแสน้ำมันพัดอ้อมมันไปชนศาลานู่นศาลา
อ๋อ
แค
มันเหมือน่แคล้วคลาด
กระแทกนะพอกระแทกเธอใช่ป่ะ มันเหมือนกับแผ่นดินไหววุบอย่างนี้เลยนะ
อือหือ
ความที่เรือมันใหญ่มากมันกระแทกศาลาร้าวเลยนะแล้วเขาต้องมาซ่อมอ่ะแล้วแปลกมันก็มีกระแสน้ำพัดอ้อมไปชนทางด้านนู้นได้
มันผลักไปเนาะ
มันพักออกไปใช่
อืม
มีหลายอย่างที่เป็นแบบ แคล้วคลาดอ่ะมันเหมือ่นมีสิ่งอะไรที่แบบว่าปกป้องคุ้มครองล่าสุดเนี่ยเพื่อนทำแหวนตกน้ำตรงที่เธอนั่งหน้าบ้านเนี่ยนะเขานั่งดูกันแล้วก็ถอดดูกันปรากฏว่ากระเด้งหล่นลงไปในน้ำรุ่งขึ้นพี่ก็ไปช่วยงมแต่พี่ความที่แบบว่าพี่ก็กลัวนึกออกว่ามันแบบว่าไม่รู้ข้างล่างมันมีอะไรบ้างก็ผ่านไปแล้วคิดว่าคงไปแล้วล่ะไม่เจอเพื่อนเขาก็มาบนพระภูมิเนี่ยเจ้าที่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเจอนะเดี๋ยวจะมีลำถวายหนึ่งคู่
ใช เออ อ่าฮะ อืม อืม อืม
ปรากฏว่าวันนั้นพี่ไปตลาดก็ไปเจอผู้พี่ที่รู้จักกันคนหนึ่งเขาก็ถามว่าวันนั้นอะไรหล่นเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาเพื่อนทำแหวนเพชรหล่น เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามางมให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย บอกโหมันต้องเดือนกว่าแล้วนะจะอยู่เหรอแหวนวงเล็กๆเองแล้วตอนที่หล่นเนี่ยช่วงหัวน้ำขึ้นซึ่งน้ำแรงมากอะไรเงี้ย
อืม ใช่มันอาจจะผลักไปเนาะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองมางมให้นะอะไรเงี้ยปรากฏว่างมไปแล้วเจอ
Oh.
คนที่งมเนี่ยบอกว่าจมไปในดินเนี่ยประมาณคืบหนึ่งแล้วเพราะว่าเดือนกว่า
ต้องไปควักเนาะ
เขาบอกเขาเอาจานสังกะสีค่อยๆตักขึ้นมาเจอไม่กี่ครั้งเองเจอ
โอ้เลิศโอ้โหจริงใจถอดแล้วเนาะ
Oh, Jesus.
เพื่อนเนี่ยต้องมาเอาลำมาถวายที่เนี่ย
สุดยอดมากเลยอ่ะยังไงวันนี้มันก็ต้องขอบคุณพี่โจ๊กนะครับแล้วก็
ครับยินดียินดี
ในครั้งหน้ามาขออนุญาตเป็นแขกมารบกวนอีกทีนะครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
พี่โจ๊กสัญญาแล้วว่าจะมาสอนมาร์คทำอาหารตำรับชาววังโปรดติดตามชมนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ